คนไหนที่แบบมีปัญหาฐานเอียงนะฮะนะเวลาเราทำแล้วรู้สึกว่าเอ้ยจมูกเราเอียงเนี่ยให้สังเกตดูก่อนว่าฐานเราเอียงไหม จมูกเอียงเนี่ยเป็นปัญหาที่เราพบบ่อยในคนที่แบบว่าโอเคมีฐานจมูกพอสมควรหรือว่าโครงสร้างของใบหน้าไม่เท่ากัน บางครั้งอ่ะเวลาเราทำด้วยวิธีการแบบโค้ดนะครับมีการใส่กระดูกไม่ใส่กระดูกใส่เนื้อเยื่อเทียมก็ตามเนี่ยถ้าเราเริ่มต้นจากฐานเอียงแล้วนะครับเนาะเวลาเราใส่ซิลิโคนเข้าไปปุ๊บอะยังไงมันมันรับน้ำหนักไม่ได้เนาะ ฐานมันรับไม่หนักไม่ได้ก็จะมีการบิดการงอได้นี่คือสาเหตุว่าทำไมบางคนเนี่ยแก้จมูกกี่ครั้งก็ก็ไม่ตรงสักทีนะครับเนาะคือส่วนหนึ่งเพราะว่าโอเคเราไม่ได้แก้ที่ฐานจมูกที่มันเป็นต้นเหตุของปัญหาเนาะถ้าเกิดฐานเราเอียงเนี่ยการทำแบบ semi หรือการทำแบบโค้เนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์นะคะนะเราจำเป็นจะต้องปรับฐานให้ตรงก่อน ในเคสเนี่ยเราก็จะพบว่าคนไข้มีฐานพอสมควรแต่สันเขาไม่ค่อยมี แต่ฐานเขายาวอันนี้แรงตึงตรงปลายจมูกมันจะไม่ค่อยเยอะโอกาสการที่ว่าโอเคการหดตัวที่เกิดจากการผ่าตัดเนี่ยมันก็จะน้อยกว่า ดังนั้นถ้าเกิดว่าคนที่ฐานสั้นๆแล้วเราอยากได้โด่งๆเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้เป็นซี่โครงเพราะว่ามันจะเพิ่มความแข็งแรง ก็เป็นข้อรายละเอียดที่ที่แตกต่างกันระหว่างสองเทคนิคนี้เนาะครับ